โอเคครับกราบสวัสดีผู้ชมนะครับทุกคนครับก็คือคลิปที่แล้วนะครับผมเรา มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับผมหลังจากที่เราเปิดตัวเจ้า เกรดเดอร์นะครับผมนะซึ่งยังไม่ได้ทำงานหาหอกอะไรเลย ก็เกิดเหตุการณ์ผีผลัก ผมไม่แน่ใจว่าตรงบริเวณนั้นมันมี อภิมหาปริมาวิหารอะไรนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวไปดูเกม
ไม่ได้แดกกูหรอก
กัน <coughs> ไปดูเกมกันมาดู นี่ครับผมคือคลิปนั้น <coughs> เราตกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย เราตกอยู่บริเวณตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นเนินตรงเนี้ยแล้วไอ้ ตรงนั้นมันก็มาติดท้องมันก็มาติดคลิปนี้วิ่งมานี่โอ้โหแม่งมาติดตรงนี้อีกเนี่ยท้องติดตรงนี้อีก แล้วรถก็หน้าก็ฮุบลงนี่เลย โอ้โห ซึ่งแบบ มันเป็นอะไรของมันวะเป็นอภิมหาปรมาพินิหารอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาช่วยกันนะครับ ผมจะเอาเกรดเดอร์ลงนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยมันกลัวความที่หายเลยเนี่ย โอ้โห จะลงได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยอันตรายแล้วทุกคน เอาเฮ้ยอันตรายอันตรายเดี๋ยวเอาต้องเอาแมคโครมาค้ำก่อนเอาแมคโครมาค้ำก่อน เดี๋ยวผมต้องเดินไปเอาแมคโครอ่ะล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน ต้องเดินไปเอาแมคโครอ่ะทุกคนเฮ้ยอันตรายอันตรายเดี๋ยวเดินไปเอาแมคโครก่อน โหเราต้องวิ่งไปอย่างนี้เลยนะ เอาจริงนะเอาจริงนะไอ้ถ้า จริงๆอ่ะต้องวิ่งไปอย่างนี้เลยนะทุกคนนะวิ่งไปแบบหาแมคโครอย่างนี้เลยอ่ะ โหไกลจัดเลยนะเนี่ย โอ้โห ไกลจัดเลยว่ะทุกคน โอ้โหไม่มีมอไซค์ไปส่งเลยเหรอพี่เอ้ย เฮ้ยเราแบบเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไร เล่นแบบสมจริงเนาะเล่นแบบชีวิตจริงประมาณนั้นนะครับผมนะเล่นแบบชีวิตจริงนะครับผมนะ นี่เราก็วิ่งไปอย่างนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเราขากลับเราขับไปโควิ่งมา ไป โอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้โห ไปแบบชีวิตจริง แต่แบบมันไกลอย่างนี้เนี่ย ไปแบบชีวิตจริงเลยครับโอ้โห คลิปนี้น่าจะยาวน่าดูครับผมนะ อ๋อ ไปทางนี้ไปทางไหนวะทางนี้แหละ ปึ๊บ โอ้ไกลอยู่นะเนี่ย เฮ้ยแต่มันมีอะไรวะมันมีพลังงานบางอย่างเหรอวะที่ สิ่งตรงนั้นมันมีอะไรวะทำไมมันถึงได้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งอะไรอย่างนี้นะผมนะ โอเคผมเราต้องเอาแมคโครคันนี้ไปนะทุกคนนะแชทนะผม ถึงแล้ว โอ้โห อันนี้ก็ดินมันเหลือเนาะ เอาไป <coughs> คือตอนนี้ครับจอยครับ อ้าว คือตอนนี้จอยคือแบบ มันกดติดบ้างไม่ติดบ้างครับทุกคนครับจอยเนี่ยผมเริ่มรำคาญแล้วนะผมคือเนี่ยกดมุมกล้องแบบเนี้ยมุมกล้องขึ้นลงเนี่ยคือกดขึ้นเนี่ยมันกดได้แต่ว่ากดดันลงอ่ะมันกดไม่ได้นะผมอ่ะคือไม่รู้ว่าผมจะเอาให้ดูยังไงอ่ะ มันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> มันกดไม่ได้อ่ะนะครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราต้องเดินไปนะผม ไปด้วยไหมพี่ โอ้ โห ไปด้วยไหมเนี่ย จะไปไหนอ่ะพี่โอ้ไปใส่ด้วย โอ้ไปไหนเนี่ย โอ้ไปไหนพี่ มึงก็ไม่รู้จักเดินอ้อมนะเขาเขียนโปรแกรมให้มึงเดินตรงนี้เหรอ ไม่รู้จักเดินอ้อมนะ ไอพวกนี้โดนเขียนโปรแกรมครับทุกคนครับนะไอพวกหน้าโง่ทั้งหลายเนี่ยกดไม่ได้แล้วเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย หรือว่ามันยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย กดไม่ได้เลย ไปครับเราจะเดินไปครับโอ้โหมึงเฮ้ยมึงรีบขนาดไหนเลยวะเนี่ย โอ้โหดู โอ้โหแมคโครเดินไม่ทัน แมคโครเดินตามไม่ทันกันเลยทีเดียวนะผมนะ ไปเดี๋ยวเดินไปนะผมเดินไปนะครับเดินไปนะครับ เดินไปกันนะครับเดินไปเลยนะครับไกลอยู่นะ โอ้เดินไป อันนี้น่าจะอันนี้1 กิโลเหมือนกันอะ คลิปที่แล้วเราก็เดินไป1 กิโลอ่ะคลิปนี้ก็1 กิโลเหมือนกันนะครับผม ไป เนี่ยเวลาเดินก็เดินแบบนี้นะครับผมนะไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมนะ เฮ้ยแต่ว่าเราเดินปกติเราเร็วกว่าอันนี้นะเร็วกว่าแมคโครเดินอีกนะเนี่ย โอ้ไป เล่นแบบชีวิตจริงเลยครับคลิปนี้นะผมเดินไปเดินกลับไม่มีการวาร์ปอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะ เราต้องให้แมคโครไปกดก่อนนะแมคโครไปกดรถไว้ เดี๋ยวเวลาเราเดินรถ รถเกรดเดอร์ลงอ่ะ เดี๋ยวมันจะพลิกนะผมจะพลิกคว่ำได้นะผมเราต้องเอาแมคโครไปกดไว้ก่อนนะซึ่งเราต้องเดินนะผมนะ ซึ่งเราต้องเดินไปอย่างนี้นะครับผม <laughs> โอ้ยหนอ เนี่ยผมเวลาเดินเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยเอาเท้ายัน control ไว้นะครับผมแล้วก็เดินไปเลย นะครับผมไม่ต้องกลัว นะครับผมปื๊ดนี่ แม่ดูโอ้โหมีรอยแท็กด้วยยัดขี้ มีรอยแท็กเดินมาด้วยอ๋อ เฮ้ยไม่มองไม่เห็นแล้วว่ะ ไปอยู่ในห้องแอร์เย็นครับผมนะ ชิวๆครับผมเดินชิวๆนะครับ <coughs> เดินชิวๆสบายสบายนะครับผม นี่ติดฟิล์มดำนะครับผมติดฟิล์มดำ จะได้เย็นสบายนะครับ เป็นแค่ตัว โลโก้เก่านะครับผมตัวโลโก้เก่า แต่สีจะสวยกว่านะ ไม่รู้แค่โลโก้เก่าทำไมสีสวยกว่าโลโก้ใหม่วะ โอ้โหตรงนี้ใครลอยใครมาชนวะเนี่ยฮัลโหล ตรงนี้มีอาถรรพ์หรือไงวะ อาถรรพ์อะไรวะเนี่ยฮัลโหล มีอาถรรพ์ด้วยเหรอวะเนี่ย ว่ะ โอ้โหดูต้นหญ้าโอ้โห เดินอย่างเดียวครับทุกคนครับนะเล่นแบบเอาชีวิตรอดจริงๆเลยครับผมนะ เล่นแบบเล่น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนชีวิตจริงอะไรอย่างงี้นะครับผมนะเหมือนชีวิตจริงนะครับผม เนี่ยแล้วตอนนี้มันกดขึ้นได้นะกดขึ้นกดลงได้นะไอ้กดลงไอ้กด ไอ้ดันขึ้นอ่ะดันได้แต่ดันลงมันจะดันไม่ได้นะมันเป็นบางครั้งนะครับผม คือถ้าเป็นอีกผมน่าจะได้ส่งประกันนะน่าจะได้ส่งเคลมเพราะว่าเขาประกัน3 ปีนะครับผมนะ รับประกัน3 ปีเลยอะ ไม่รู้รับประกันที่ไหนแม่งใบประกันก็ไม่เห็นมีนะครับผมนะ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้น้ำตัวนี้มันน่า หาปลาซะเหลือเกินนะครับผมนะ เดินมา1 กิโลครับผมเพื่อสิ่งนี้แหละ โอ้โหต้องเดินเอาเลยอ่ะโอ้โห โอ้โหนู่นน่ะเดินมาไกลนู่นน่ะ อ๋อเดินมาอย่างไกลเลยอ่ะโอ้โหเดินแค่8เองนะรถนะ เดินแค่8เองอ่ะ ไปครับผมเราก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละสบายๆนะผม ไม่มีอะไรหรอก เดินไปเรื่อยๆนะครับผม ผมไม่อยากจะเอ้ยมัน warp ไม่ได้นะแต่ตัดอ่ะตัดได้ นะครับคือผมไม่อยากตัดนะเพราะว่าแบบให้อยากให้ดูกัน ทำแบบจริงๆเลยนะครับผมนะจะให้ดูกันแบบเดินจริงๆเลยอ่ะ นะครับผม นี่ดูกันแบบเดินจริงๆเลย นะครับผม โอ้โหเมื่อกี้เราเดินมาทางนี้ใช่ไหมถ้าเดินผิดทางนี่กูฮาเลยนะเนี่ย ยิ่งเดินช้าๆอยู่โอเคไม่ผิด ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด แหมเดินช้าอย่างกระเต่า โอ้มันไม่มีเกียร์กระต่ายเนาะแบบใส่เกียร์กระต่ายปั๊บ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 ไปเลยอ่ะ เหยียบไปแล้วผมเหยียบให้หมดครับ ตามจริงเหยียบแล้วมันต้องเละไม่ใช่เหรออันนี้เหยียบแล้วมัน คืนแบบคืนเหมือนเดิมอะนะครับผม แล้วก็เดินเลี้ยวเอาอย่างเดียวนะครับ นี่โอ้โหแม่งไกลชิบหาย ไกลมากเลยนะ โอ้ มาแล้ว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  ไกลจัดเลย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  อันนี้เป็นน่าจะเป็น EP ที่2นะครับผมสำหรับการเดิน1 กิโลนะครับผมนะ EP ที่2นะครับนู่นนู่นนู่นจอดเดี๋ยวนู่นเลย โอ้โหมันต้องใช้รถกดก่อนนะใช้เป็นโคกดนะครับผมนะ มันถึงจะทำการเดินลงได้แล้วถ้าไม่งั้นมันจะ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวมันจะพลิกได้นะผมมันจะพลิกนะครับ เอาไมโครกดไว้ ซึ่งผมจะเป็นคนรับหน้าที่ขับลงนะครับผมนะ <laughs> นี่ ขับลงเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตดูอันนี้ก่อนนะครับ ดูรอยมันก่อน ต้องไม่ครูกดอ่ะทุกคน กดไว้ประมาณนี้แหละ โอเค กดไว้ประมาณนี้แหละทุกคน เนี่ยกดไว้แค่นี้ เพื่อไม่ให้มันพลิกลงอ่ะนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ปิดไฟนี่ก่อน ปิดไฟแมคโครก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมาดูกัน เดี๋ยวผมจะ ปิด ตัวเบลออกนะครับผมนะแม่งหน้าคว่ำชิบหายเลยดูดิ มันหน้าคว่ำมากเลยนะเนี่ยดูดิ มันหน้าคว่ำจัดเลยนะ โอ้โหดูอ่ะ เฮ้ย จะช่วยได้หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหหน้าคว่ำจริงอ่ะดูอ่ะอันนี้มุมมองเด็กออยเลอร์นะครับผม <laughs> มองเด็กออยเลอร์ก็จะนั่งตรงนี้นะครับผม หน้าคว่ำจริงว่ะไป โอ้โห <coughs> คือมันต้องเอารถเกรดเดอร์ลงก่อนมันถึงจะอันนี้ได้อะโอ้โหมันจะเหยียบนี้หรือเปล่าเนี่ย คือเกรดเดอร์ก็ไม่ได้อันนี้มากนะครับทุกคนเกรดเดอร์มันก็ไม่ได้เอียงมากครับ แต่ผมกลัวมันจะสไลด์ดิ เนี่ยมันต้องกดไว้เนี่ยมันต้องกดไว้ ไม่งั้นเวลารถมันขยับนะ เวลารถมันขยับมันจะอันนี้ได้นะครับผม เวลารถมันขยับมันจะแบบพลิกได้นะครับนี่ได้อยู่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเค โอเคเอียงมาฝั่งนี้แล้ว โอเค โอเคถ้าเอียงมาฝั่งนี้ถือว่าผ่านนะเฮ้ยนั่นๆถ้ามันเอียงไปฝั่งนู้นนี่ถือว่าไม่ผ่านนะครับ เฮ้ยทำไมมันไม่ได้ยินเสียงรถอันนี้เลยอ่ะ ฮะ รถเกียร์เดอร์ อ๋อได้ยินแล้วเฮีย เฮ้ยไอ้เฮียนี่กดไม่ได้อีกแล้วอ๋อมันต้องกดเฉียงเฉียงเหรอ หรือว่าผมกดไม่ติดเองวะเนี่ย มันต้องกดเฉียงเฉียงเหรอโอเคครับผมเกรดเดอร์ลงอย่างปลอดภัยนะผมนะ ปลอดภัยแล้วเกรดเดอร์นะเหลืออีก เหลือไอ้นี่อีก นะผมซึ่งท้องมันติดเนี่ยท้องมันติดตรงบริเวณเนี้ยเนี่ยท้องมันติดเนินเนี่ยมันก็เลยวิ่งต่อไปได้นะครับผม แล้วล้อหลังล้อขับเคลื่อนมันก็ลอยนะครับ โอเคสตาร์ทเครื่องแล้วก็หางขึ้น โอ้โห อันตรายจัดๆเลยอ่ะดูอ่ะ นี่ต้องเอาแมคโคร กดไว้อย่างนี้นะครับ นี่จากนั้นเดี๋ยวผมจะไปดึงจากข้างหลังนะทุกคนนะดึงจากข้างหลังไปเลย เราต้องไปเอาเกรดเดอร์ออกก่อนวะ ดึงจากข้างหลังมาเลยนะครับ เฮ้ยเกรดเดอร์มึงเสียงเบาอย่างวะเนี่ยฮัลโหล เสียงเบาจัดเลยว่ะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับนี่ถ้าไอต้องขออภัยทุกคนผมกินน้ำเย็นแล้วมันไอว่ะไม่รู้เป็นไร ถ้าไม่กินมันก็เจ็บคอเนาะเวลาพูดเยอะๆนะครับผม ได้กี่นาทีวะเนี่ย13โอเคได้อยู่ได้อยู่โอเค มาผมมาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ไปเดี๋ยวเราต้องไปกดข้างหลังนะทุกคนนะ เอ้ยเราต้องไปดึงจากข้างหลังนะครับ ดึงจากข้างหน้าไม่ได้นะครับผม มาโอ้โหรถกูลายหมดโอ้โห ปืแป๊บ นี่มาดิ แล้วเราจะทำการดึงมาเลยนะทุกคนนะ ดึงหางมาเลยอ่ะเพราะว่าหางมันเป็นไฮดรอลิกอยู่แล้วนะครับผม เราต้องใช้แรงไฮดรอลิกนะครับ แรงไฮดรอลิกของแมคโครอ่ะ เฮ้ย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 นิ่งว่ะเฮ้ยนิ่งว่ะ นิ่งว่ะ เอาขอยัดดูมวงนี้แล้วกันนะผม ขอยัดดูมวงนี้แล้วกันนะครับ มึงมุมไอ้ปุ่มกดนี่มึงเป็นเหี้ยเลยเดี๋ยวมึงกดไม่ได้กดได้กดไม่ได้เนี่ย โอเคดึงมาแล้วดึงมาแล้วโอเคโอ้โหนิ่มๆเลยว่ะ เฮ้ยนิ่มจัดเลยว่ะนิ่มจัด นิ่มจัด เงี้ย นิ่มนิ่มนิ่มจัดเลย ว้าวมาได้แล้ว ถ้าไม่มีแมคโครนี่มันจะใช้รถอะไรวะ <laughs> อยากรู้จริงเนาะ แมคโครมันแบบความสามารถเยอะจริงๆนะครับ แล้วแรงก็เยอะด้วยเนาะ อ๋อปึ๊บดึงมาดึงมา แม่โอเค โอเค ลองขยับรถดูนะนี่มันเนินนี้เนินเดียวเลยนี่เนี่ยแค่หน้ารถมาติดเนินนี้ก็ไปแล้วเนี่ยนะครับผมเนินนี้เนินเดียวเลยเนี่ย ผมไปดูย้อนหลังแล้ว มันติดเนินนี่ครับผมมันเลี้ยวไม่ทันแล้วมันก็ไปเลยนะครับรถก็เบี้ยวไปเลยอ่ะ คือวิ่งเส้นนี้ต้องวิ่งตามทางจริงๆอ่ะนะครับผม คือแบบต้องวิ่งตามทางมากๆเลยอะนะครับ เอาเดี๋ยวผมย้ายแมคโครไปแล้วกันนะเดี๋ยวเกเดอร์เดี๋ยวค่อยมารับ เดี๋ยวย้ายแมคโครไปก่อน นะผมเดี๋ยวย้ายแมคโครไปก่อนละกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมจอยกดไม่ได้อีกแล้วเห็นไหม มันเป็นหาอะไรวะเนี่ย ว่ะ งงเหมือนกันแหละครับ สักหน่อยไหมอะ หาปลา หาปลาสักหน่อยไหมหาปลาสักหน่อยเว้ย มีปลาปะเนี่ย โอ้โห สภาพนี้ไปหาปลา ให้ตายเดี๋ยวซาร่าโอ้โห โอ้ยนี่กว้างมากเลยนะ แท็กกว้างมากเลยครับ ทำไมเบแท็กมันชอบหายวะเนี่ย โอ้พอดีกับตัวรถเลยว่ะ แท็กเป็น LC นะครับทุกคนแท็ก แคทในเจนเป็น LC นะครับมันจะกว้างกว้างแล้วก็ยาวนะครับ อุ้ยเราเดินแบบ เดินขึ้นไม่ต้องกลัวตกเลยอ่ะ แต่มันปิดได้ว่ะเดี๋ยว ผมปิดก่อน มันปิดได้กดตัวอะไรวะเนี่ย ตัว Z มันปิดได้โอเค ปิดคืนก่อน อ๋อให้แท็กแมคโครโผล่ โอเคแล้วก็เอาหางขึ้น ปึ๊บนี่หางก็หุบเข้านะครับผม หุบเข้าให้พอดีกับตัวรถนะครับ นี่หุบเข้าพอดีกับตัวรถนะครับผมอย่าให้มันโผล่มากนะครับ นี่ คือโอ้โหรถมันยาวเลยอ่ะทุกคนดูดิ รถยาวจัดเลย รถแบบ รถยาวจัดเลยอ่ะ โอ้โห ยาวจริงอ่ะดูอ่ะอันนี้มาไม่ถึงอ่ะ ยาวมากเลยครับดูดิ รถยาวมากยาวจัดเลยอ่ะ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปเอารถแคทไปส่งนะครับผมนะ เอาแคทไปส่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะจบคลิปเลยนะครับผมขากลับเราไม่ได้เดินกลับนะ โอ้โหดูขามาแม่งเดินอย่างไกลเลยโอ้โห เดินไกลจัดเลยอ่ะ เอ้าเพลงมาได้ไงวะเนี่ย เราต้องใจเย็นนะคือวิ่งแมปนี้แม่งต้องวิ่งตามทางจริงอ่ะ วิ่งนอกลู่นอกทางนี่แบบตกถนนได้เลยนะผมนะ ว่ะมันต้องแบบตามทางมากๆเลยอ่ะ โอ้ บืน ตามทางจัดๆเลยนะครับผม แม่โอ้โหไปทางนู้นไปถนนเดี๋ยวเราเอาแมคโครไปส่งก่อน แมคโครไปส่งก่อนเพราะว่าเราจะใช้แมคโครอีกหนึ่งคันนะครับในการทำถนนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปย้ายกันใหม่นะครับผม สีมันเข้ากันดีเนาะ <laughs> สีเข้ากันมากเลยอ่ะ โอ้โหลากไหวได้ไงวะเนี่ย ตกน้ำนี่ก็ซวยอีกซะเนี่ย มาแล้วพี่หลบหน่อย หลบหน่อยเดี๋ยวพี่เอ้ยโอ้โหเหยียบตายมาแล้วเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นเนินเป็นเนินแบบเป็นหลุมเป็นบ่อเอาผมว่าติดอีกแล้วมั้งนี่ผมว่าเนี่ย <laughs> โอ้โหติด ถ้าถึงถ้ามันติดแต่ว่าล้อหลังเนี่ยมันแตะพื้นอยู่มันก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะถ้าถึงมันจะติดมัน ถึงมันแตะพื้นอยู่มันก็ไม่เป็นไรนะผมโอเคครับคลิปนี้นะครับยาวแล้ว20 นาทีเลยกู นะผมเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ